บางรูปบางท่านนะอาจจะเข้าใจว่า บวชมาก็ไม่ได้เพื่อมาศึกษาเล่าเรียนแต่บวชมาเพื่อปฏิบัติ เนี่ยความเข้าใจตรงนี้นะคุณโยมนะจึงทำให้พระธรรมคำสอนเนี่ยมันจะอันตรธานได้ ดังนั้นก็คือเราต้องเข้าใจว่า ธุระของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา มีอยู่สองธุระด้วยกัน คือหนึ่งคันธธุระ สองวิปัสสนาธุระ คันธธุระข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นธุระของการศึกษาเล่าเรียนในพระธรรมคำสอนของพระศาสดาเราที่พระองค์ทรงสอนไว้ สมัยที่พระศาสดาเราพระองค์ยังมีประชนอยู่การศึกษาเล่าเรียนจะไม่มีคัมภีร์แม้แต่เล่มเดียว จะไม่มีการจารึกใน อะไรต่างๆทั้งสิ้น แต่จะให้พระภิกษุสามเณรเหล่านั้นท่องจำโดยมุขปาฐะ ก็ท่องจำโดยปาก ปากต่อปาก ท่องจำจนชำนาญ อันนี้เรียกว่าคันธธุระ เป็นธุระที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนขวนขวายในพระธรรมคำสอนเหล่านั้น รักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนนั่นเอง หลังจากพระศาสดาเราปรินิพพานไป จึงมีการจัดสังคายนาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม เพื่อมาเรียบเรียงคัมภีร์ตามกระบวนการที่พระศาสดาเราพระองค์ทรงตรัสไว้ ให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาต แล้วถ้าเราทั้งหลายมาเข้าใจว่าบวชมาไม่ได้บวชเพื่อการศึกษา ถามว่าพระธรรมคำสอนของพระศาสดาเรา จะไปอยู่ที่ไหน ไม่อันตรธานหรือ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาหรือทุกท่านซึ่งเป็นพุทธมามกะจงเข้าใจให้ชัดเจนตรงนี้ด้วยถ้าไม่อย่างนั้น จะทำให้ พระธรรมคำสอนสูญหายไป อันตรธานไปนะคุณโยมนะ ประการที่สองเรียกว่าวิปัสสนาธุระก็คือวิธีการฝึกอบรมบ่มนิสัยเพื่อให้เกิดปัญญา อบรมบ่มนิสัยอย่างไร เพื่อให้เราเอาพระธรรมคำสอนที่เราได้ศึกษาเราเรียนเหล่านี้ มาประพฤติปฏิบัติคือมาลงมือทำด้วยการ พิจารณา ในลมหายใจพิจารณาในสังขารทั้งหลายก็เรียกว่าโลกน้อยกับโลกใหญ่เนี่ย พิจารณาในสังขารพิจารณาตามอะไรตาม หลักของพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือทุกข์สมุทัยนิโรธตามหลักของพระไตรลักษณ์ ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสไว้ไม่มีใครที่จะลงมือปฏิบัติโดยไม่ได้รู้พระธรรมคำสอนแม้แต่เพียงคำเดียวเลยคุณโยมนะ ดังนั้นการที่เราจะต้องไปฝึกไปอบรมไปบ่มนิสัยไปพิจารณาไป ปฏิบัติไปอะไรต่างๆเหล่านี้ ทุกคนเหล่านั้นต้องเข้าใจพระธรรมคำสอนของพระศาสดาก่อน อย่างน้อยคำเดียวก็ยังเอาไปปฏิบัติได้แต่ถ้าเมื่อท่านปฏิเสธการศึกษาเล่าเรียนแล้วแล้วท่านจะเอาไปปฏิบัติได้อย่างไร การปฏิบัติเนี่ยถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับคนตาบอดมาแต่กำเนิด แล้วเกิดมาโดดเดี่ยว คนเหล่านั้นจะรู้หรือว่ากรุงเทพอยู่ที่ไหน เขาไม่รู้ไม่ได้ยินชื่อโดยซ้ำไปว่ามีชื่อนี้อยู่ในโลกนี้ เพราะเขาตาบอด หูบอดอย่างนี้เป็นต้น เขาไม่ได้รู้นะโยม ให้เขาคลำไปหากรุงเทพเนี่ยถามว่าไปได้หรือไม่ ความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะไปไม่ได้นะคุณโยมนะไปไม่ได้เลยนะ ตกน้ำตกไฟตรงไหนก็ไม่รู้แล้วก็คือไปไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นผู้ปฏิบัติที่ไม่รู้พระธรรมคำสอนของพระศาสดาเราเปรียบเสมือนกับคนตาบอดหูบอด ถ้าท่านหูบอดแล้วท่านตาบอดแล้วแล้วท่านจะ คลำไปถึงไหน มันไปไม่ได้ดังนั้นนี่มันเป็นวิธีการพูดของบุคคลที่โลกสวยพูดให้หรูหราพูดให้ดูดีพูดให้โลกมันสวยเขาก็พูดได้ถ้าพูดแบบนั้น แต่วิธีการพูดกับวิธีการจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้สาธุชนทั้งหลายเนี่ยจงเข้าใจว่าพระศาสดาเราทรงบัญญัติว่าธุระของพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนามีคันธธุระและวิปัสสนาธุระธุระทั้งสองนี่จะต้องเดินตามลำดับคันธธุระคือศึกษาเล่าเรียนให้รู้ว่าพระศาสดาเราตรัสไว้อย่างไรแล้วและก็คอยเอา ความรู้เหล่านั้นมาลงมือประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิด ผลนั่นเองนะคุณโยมนะ ดังนั้นก็ขอฝากไว้กับคำว่าบวชมาไม่ได้เพื่อ ศึกษาเล่าเรียนแต่บวชมาเพื่อปฏิบัติแต่เพียงอย่างเดียวให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังกันแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร